ผมกฤษณะเครืออยู่ผู้อำนวยการโรงเรียนสหวิทยาคม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดสากล ตามมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยได้ยึดถือและปฏิบัติ ยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ ในการเข้าร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบัน ในนามของโรงเรียนสหวิทยาคม กระผมมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเห็นนักเรียนทุกคนเติบโตเป็นคนดี มีความปลอดภัย และดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข มีทักษะชีวิตที่ดี ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สารเสพติด หรือสิ่งมอมเมาทุกประเภท จึงขอให้ผู้ปกครองทุกท่านตลอดจนนักเรียนทุกคนได้ร่วมกันดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็ง ดำเนินการดูแลช่วยเหลือและให้โอกาสเพื่อนหรือผู้ใกล้ชิดที่หลงผิด พร้อมทั้งช่วยสอดส่องเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาแพร่ระบาดในโรงเรียน ชุมชน และครอบครัวของทุกคนได้ สำหรับวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กระผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมปลุกกระแสรณรงค์สร้างการรับรู้ในการต่อต้านยาเสพติด ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย และจัดกิจกรรมรณรงค์ที่แสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด
สหวิทยาคมรวมใจต้านภัยยาเสพติด